ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคนล่าสุดของคนที่โพสต์ครับ
หนึ่ง ค่ะ
จนอีกวันหนึ่งก็เป็นวันที่สิบหกคนที่โพสต์ครับเขาก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหาผมยื่นข้อเสนอให้ผมหนึ่งให้ไปกราบเท้าขอโทษ อันที่สองก็คือก็คือจะแฉผมก็ก็ตกใจครับ
อืม
ใช่ครับผมคิดว่ามันเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า ใช่ครับคือ เอ่อเรื่องที่เข้าใจผิดเนี่ยมันน่าจะเกิดมาตั้งแต่วันที่สิบห้าครับที่ผมไปไปเที่ยวสงกรานต์กับเพื่อนสามคนซึ่ง เอ่อเป็นงานสงกรานต์ festival ครับซึ่งผมก็ไปกันสามคนผู้ชายหมดเลยซึ่งผมก็อยู่ที่โต๊ะกัน
ค่ะ
เฉยๆนี่แหละฮะ
อือฮึ
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึง เข้ามาขอร่วมโต๊ะด้วย
ค่ะ
ซึ่งทางเพื่อนผมเนี่ยก็ได้อนุญาตนะเพราะว่าเขารู้จักกันมาก่อน ครับ แล้ว ก็รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคนล่าสุดของ เอ่อของของของคนที่โพสต์ครับ
ของอีกคนหนึ่ง ค่ะ
ใช่ซึ่งพอผมได้ยินเนี้ยผมก็ <laughs> ก็ก็กลัวนิดนึง
อะฮะ
ผมก็ แบบค่อนข้างระวังตัวมากเพราะว่าผมเคยมีประเด็นกับคนที่โพสต์มาก่อน
ค่ะ
ครับก็วันนั้นก็ไม่มีอะไรครับแล้วน้องเขาก็อยู่ที่โต๊ะแบบ ไม่นานครับแป๊บเดียวแล้วเขาก็ ขอตัวกลับไป ซึ่งผมสามคนเนี่ยก็อยู่จนจนงานเลิก
ค่ะ
พองานเลิกเสร็จก็ผมก็แยกย้ายกันกลับบ้านปกติก็ไม่มีอะไรครับ จนอีกวันหนึ่งก็เป็นวันที่สิบหก ก็คนที่โพสต์ครับเขาก็ ทักไลน์ส่วนตัวมาหาผม แล้วก็ยื่นข้อเสนอเอ่อยื่นข้อเสนอให้ผม สองอย่างก็คือหนึ่ง ให้ไปกราบเท้าขอโทษ
อือฮึ
ครับ เอ่อที่สองอันที่สองก็คือก็คือจะแฉผม
อะฮะ
ซึ่งผมก็พยายามอธิบายทุกอย่างแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังครับ
ค่ะ
แล้ว เอ่อ ผมก็ได้ให้เพื่อนสนิทของผม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาด้วยที่อยู่ในเหตุการณ์วันสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ช่วยยืนยันอีกทีว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ก็ อืมไม่เป็นผลครับก็เหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้น ไม่นานครับเขาก็โพสต์ลง story
ค่ะ
แล้วพอพอผมเห็น story เสร็จก็ ผมก็โทรโทรตรงไปหาเขาเลย
ค่ะ
อ่า พอโทรไปปุ๊บผมก็พยายามจะอธิบายครับแต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาก็คือ
ค่ะ
คำขู่จากเพื่อนของเขา แล้วสุดท้ายก็ให้ไป ให้ไปกราบเท้าเช่นเดิม
อะฮะ
ใช่ครับก็ เออ เออหลังจากนั้นเขาวางสายไปแล้วผมก็ไม่ได้ตอบไปนะครับว่าผมจะไปหรือไม่ไปแต่ว่า ผมไม่มั่นใจว่าการที่ผมไปแล้ว มันจะ มีอะไร กระทบกับตัวผมไหม
อือฮึ
แบบไม่รู้ผมจะเป็นไงบ้างถ้าผมไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จริงเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้
ในตอนก่อนที่เขาจะส่งข้อความมาคืออะไรอะคะกัส
ครับ ผมก็น่าจะคิดว่าเขาเข้าใจผิดในวันที่สิบห้าครับใช่
ค่ะ คิดว่าเรามีอะไรหรือว่ามีความรู้จักเป็นพิเศษกับกับผู้หญิงของเขา
ไม่รู้จักครับซึ่ง ผมผมผมไม่รู้จักครับผมเพิ่งเคยเจอ
เพื่อเพื่อ
ใช่ซึ่งทางเพื่อนผมก็ยังเป็นคนบอกผมอยู่เลยว่า
ค่ะ
ว่าเนี่ยคือแฟน แฟนคนล่าสุดของ
ค่ะ
แบงค์
เงื่อนไขที่เขาส่งมาค่ะ
ยืนยันทุกอย่าง
แล้วว่าไม่มีอะ
ใช่ยืนยันแล้วก็ให้เพื่อนสนิทของผมทั้งทั้งทั้งผมและเขาที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ช่วยยืนยัน เอ่อก็ก็ก็ไม่ไม่ฟัง
ตั้งแต่ตอนที่พี่น้องผู้หญิงอ่ะเดินเข้ามาที่โต๊ะเรามีความกังวลอยู่แล้ว ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรากังวลกับการที่เขามาอยู่ที่โต๊ะอ่ะ
เอ่อที่ผมพอรู้ใช่ไหมครับผมก็กังวลเลยเพราะว่า ทางนู้นนะครับเขาเคยมีประเด็นกับผมไหมฮะ
อืม
แล้วอย่างเรื่องแรกผมก็ รู้สึกว่ามันก็เกินไปหน่อยอะไรเงี้ยบางทีเรื่องพวกนี้มันมันผมว่ามันเคลียร์กันได้ถ้าแบบ มันหันหน้ามาคุยกันใช่มันมันมันไม่หรือนัดเจออะไรก็ได้ครับตั้งแต่
คือประประเด็นเมื่อสามสี่ปีที่แล้วที่ที่
ใช่สามสี่ปี
ก็คือครั้งเดียวเราไม่เคยมีประเด็นกับเขาอีกถูกไหมคะ
ไม่เคยมีอีกครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเป็นครั้งนี้วันที่สิบห้าครับที่ที่มีปัญหา
แล้วคือสามปีมาที่ผ่านมาก็คือไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยกันไม่ไม่รู้เรื่องในชีวิตเขาไม่
เรียกว่าตัด
กัด
ไม่ไม่เคยเจอกันเลยครับ
กัน ตัดขาดกันไปเลยถูกไหม
ตัดขาดกันไปเลยใช่
กัดกัดมี contact หรือว่าอะไรของผู้หญิงคนนั้นไหมอ่ะ
ไม่มีครับ ไม่มีเลยผมเลยมั่นใจครับว่าผมมันไม่มีอะไรครับ
อือฮะ
ถ้าคือถ้าผมไป ไปแบบไปคุยกับเขาไป ไปขอ ไอ จี ไปขอ ไลน์หรืออะไรพวกเนี้ย คือผมก็ คงจะรู้สึกว่าผมผิด
คือกัดกัดยืนยันว่ากัดพอจะ
ถ้าย้อน
save ตัวเองพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเรารู้ว่านี่คือของเพื่อน
ใช่ผมผมใช้คำว่าผมกลัวเลยดีกว่าผมเลย
เออ
ตั้งใจที่จะ ห่างแล้วก็ save ตัวเองมากเพราะผมไม่อยากให้เกิดการเข้าใจผิดอีก
หลังจากนี้เราพร้อม
ตอนที่เขานั่งอยู่ในนั้นอะเรามีการคุยหรือพูดอะไรกับเขาบ้างไหมน้องผู้หญิงอะ
เอ่อมี
มีคำอะไรที่เราแบบ มัน มั่นใจว่าเราพูดกับเขาแค่คำเนี้ย
อืมมีเป็นการคุยที่เขาคุยกับเพื่อนผมด้วยแต่โต๊ะมันเล็กอะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าค่ะ
คุยกับเพื่อนผมด้วยแล้วก็คุยกับผมด้วยซึ่ง ก็ถามว่าเออคนนั้นไม่มาเหรอผมก็ยังถามคำถามซ้ำกับเพื่อนผมว่าเออไม่มาเหรอเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากเจอด้วยซ้ำเพราะว่ามันผ่านมาสามสี่ปีแล้วคิดว่า
เรื่องมันนะ
มัน
อืม
<laughs> เรื่องมันลืมไปแล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่ามันยังเคลียร์ได้อืม
ใช่ครับอยากอยากเจอเผื่อเผื่อได้คุยด้วยซ้ำคือในในมุมผมนะ
อ่าฮะ
ใช่
แค่ประโยคนี้ นอกนั้นมีไหมที่เราอ่ะคุยหรือทักคำพูดอะไรไปกับน้องผู้หญิง
ไม่ไม่มีแบบมึนเมาแล้วแบบเผลอเลอแบบ
เออ
ไม่ไม่มีครับ
เอออะไรไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ชนแก้วมีชนแก้วไหมคะ
ตอนนั้นไม่มีแก้วหรอก
เล่นน้ำ
<laughs> ล้วนๆนะ
น้ำอย่างเดียวเหรอ
แปลแปลว่าจริงๆแล้วเรามั่นใจมากว่าสถานการณ์ของวันที่สิบห้าที่เกิดไม่มี
ไม่มีอะไรแน่นอนซึ่งเพื่อนที่ผมอยู่สองคนก็ ยืนยันครับใช่ว่าไม่มีเพราะเขาเขาเขาก็รู้เรื่องก่อนด้วย
อืม
เราแชร์หรือคุยอะไรกันแบบนี้
อืม
ด้วยความที่ผมก็รู้ว่าผมจะคุยอะไรยังไงกับคนไหนได้
อืม
เราก็ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะครับ
อืม
ใช่มันก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้บ้างสำหรับผู้ชายนะครับผมก็เลยเลือกที่จะอืมถือวิสาสะแหละครับโทษ
อ่ะพี่ขอโทษนะเราไม่ได้มีเจตนาเหมือนในข้อความใช่ไหม
ครับผมใช่
คือเรายืนยันว่าไอ้ข้อความสามสี่ปีที่อันนั้นอะที่เขาเอามาออกอะไอ้ข้อความที่เราพิมพ์เราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเราแค่เหมือนแบบคุยเล่นกับเพื่อนถูกไหม
การการการยืนยันให้หน่อยกัน
ใช่ครับมันคือการคุยเล่นใช่ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนก็สนิทกันมาก
มันรู้สึกยังไงมันเรื่องมัน
ก็
ถึงได้มาคุยเล่นได้ขนาด
ในในซีรีส์มันก็สนิทกันทุกคนครับก็พอรู้นิสัยใจคอกันว่าเราจะพูดอะไรกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
พอมีเรื่องวันนั้นก็เลยห่างกันไป
ใช่ครับพอพอมันไปกระทบจิตใจของของทางเขาอะครับผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็เลือกที่จะขอโทษแล้วก็เกิดการบล็อกแล้วก็ผมก็ทั้งโทรทั้งเปลี่ยนช่องทางในการติดในการที่จะขอโทษแล้วก็ไม่ไม่สำเร็จอะครับผมก็เลยให้เพื่อนสนิทของผมทั้งเขาผมและเขาในซีรีส์เนี้ยถึงประมาณมากกว่า สองสาม คนอะครับเพื่อที่จะติดต่อเขาให้หน่อยถึงขอโทษแล้วไม่สำเร็จก็อย่างน้อยนัดเจอกันไหมเคลียร์กันไหมจะทำอะไรผมด้วยความโกรธก็ก็เอาเลยแต่ว่าผมไม่แบบไม่อยากตัดเพื่อนนะครับเพราะผมมองว่าเรื่องพวกเนี้ยคือเพื่อนมันสำคัญกว่า
รู้สึกว่าเขาเขาตั้งใจจะ
ใช่
discredit เราไหมคะเพราะว่าแชทอะมันตั้งสามปีแล้วเขายังเก็บเอาไว้อยู่จนถึงทุกวันนี้เออเพื่อรอเวลาให้เราพลาดแล้วก็
เหมือนเขาแบบแคปเก็บไว้เลยอ่ะ
ปุ้ม เออ
ผมไม่ทราบความคิดเขาเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยคือแชตของผมอะเขาหายไปนานแล้ว
เออ
<chuckles> ผมไม่รู้แล้วผมไม่มีเหมือนกันว่าผมก็อยากไปดูว่าผมผิดพลาดอะไรเยอะมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันใช่ครับในส่วนตัวผมอะก็ยังมองเขาเป็นเพื่อนเสมอครับแต่เรื่องมันก็เสียหายไปเยอะครับมันไม่ได้เสียหายแค่ผมเอ่อแล้วแล้วบางทีคือจริงๆแล้วผมอยากออกมาชี้แจงเรื่องเรื่องที่ที่มันมันเกินจริงไปด้วยครับแบบที่บอกว่าผมยังไม่เลิก
พฤติกรรม
พฤติกรรมแบบนี้ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คืออะไรก่อนถ้าเป็นเรื่องนั้นก็คือไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มันก็ไม่จริงครับแล้วก็อย่างเรื่องที่ผมไปมีอะไรกับแฟนเก่าเพื่อนนี่ผมไม่เคยนะครับคือเวลาผมจะคุยกับใครจีบใครอย่างเงี้ยผมผมจะถามก่อนเสมอว่ามีแฟนอยู่หรือเปล่าถ้ามีผมไม่เคยยุ่ง
อืม อืม
ครับใช่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบของเพื่อนด้วยซ้ำของใครก็ตามผมก็ไม่ยุ่งครับใช่แล้วเพื่อนสนิทผมรอบข้างทุกคนจะรู้นิสัยผมว่าเป็นยังไงผมเต็มที่แล้วเต็มร้อยกับเพื่อนเสมอ
ถ้าวัน
การหลังจาก
ถ้าวันนี้เขาจะขอเคลียร์เคลียร์ไหมคะ อ้าว อ่ะคือที่ผ่านมาเราอยากเคลียร์แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเรายังอยากเคลียร์อยู่ไหมคะ
อืม วันวันจริงๆครับก็วันแรกๆสองวันแรก ผมก็ ยังยังอยาก
พยายามเคลียร์มาตลอด
ยังอยากเคลียร์อยู่นะ แต่พอหลังจากนั้นมันเรื่องมันใหญ่ครับแล้ว ผมไม่ได้ออกมาพูดผมไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเลยแล้ว ผมก็ได้เข้าไปอ่านในโซเชียลครับว่าคนมองไปผมในทิศทางที่ มัน มันไม่ใช่เป็นความจริงครับผมอ่านแล้วมันก็เจ็บอะฮะ
อืม อืม
ใช่แล้วผมก็ ก็อดทน ไม่ได้ทำอะไรเลยครับจนตั้งแต่วันที่สิบหกจนวันนี้ยี่สิบแล้วครับก็ สามสี่ วัน ก็ ก็ทั้งเจ็บแล้วก็อึดอัด
มีร้องไห้บ้างไหมเนี่ยครับ
เมื่อวานนะ
แล้วครอบครัวคุณแม่ว่าไง
เขาให้กำลังใจอย่างเดียวครับ ใช่ใช่
การแล้วหลังจากนี้เราเราพร้อมที่จะรับมือไหมเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะมีแชทหรืออะไรหลุดออกมาอีกอ่ะ
ครับหมายถึงว่า
มันเราจะพร้อมรับมือกับมันไหมกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอะเราไม่รู้หรอกว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาไม่พอใจก็ได้หรืออะไรเงี้ย
มันจะมีอะไรขึ้นมาอีก
เออเขาอาจจะโต้กลับมาอีกอย่างเงี้ย
เออ พร้อมไหมที่จะรับมือกับตอนนี้
ก็ผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ
อ่า
ใช่ครับไม่
ขอคำถามสุดท้ายได้ไหมคะ
ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ด้วย
อืม
ผมไม่เคยมีปัญหากับใครครับ
คือเราเรายืนยันว่าหลังจากเนี้ย ไม่มีใครเอาอะไรมาแฉเราได้
ไม่มีนะครับเพราะเรื่องผิดศีลธรรมหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนี่ผมก็ไม่เคยทำฮะ ใช่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ